ว่าป้าบุญเราไปชี้ว่าฮอดพุทธในคุ้งพี่
แสดงว่าเราตัดสินแล้วแม่นบ่นี่
บัดนี้ได้เพิ่นมาเนาะ
โอ
ทางเพิ่นมาได้เพิ่นมาได้ทาง
้น่ะ
ลุงย่าของน้องแดงก็ออกมาเดี๋ยวเพิ่นว่าเพิ่นลืม
ได้ถามปาก
เพิ่นลืม
<laughs> แม่น
ลุงย่านะบ่ลืม
แม่นมาลืมลงเพิ่นว่า
ลืมโดยย่านเนาะบัดนี้พี่น้อง
ก็ มันก็เพิ่นยอม
เอ้า อ่ะพี่น้องเนาะเปิดภาพขึ้นมาก็อยู่ที่เฮือนน้องแดงมานี่ ทาง ทีมงานว่าเดือดแท้มานี่จักเดือดเด้วใดพี่น้องเข้ามาก็เห็นนั่งไผนั่งมันเห็นเดือดจักดิ เอ้า มาแต่โดนแล้วมั้นี่สบายดี
สบายดี
โดยสบายดีเด้อ
โอ้
หามา
หากมาได้คลิปแล้วเจ้าน่ะ
สอง
<laughs> เอาเป็นได้เรื่องราวเล่าสู่ฟังหน่อยดู
ข่อยก็ยังบ่ได้อยู่นำเหตุการณ์เพราะปานใดได้ ข่อยมาตอนนั้นน่ะเรื่องยังบ่ได้จบหั้นนะแต่ว่าหากก็ปล่อยคลิปออกไปแบบว่า มามีแต่ว่าป้าบุญเราไปชี้ว่าฮอดพุทธในคุ้งพี่
แสดงว่าเราตัดสินแล้วแมันบ่นี่
บัดนี้ได้เพิ่นมาเนาะ
โอ
ทางเพิ่นมาได้เพิ่นมาได้ทาง
้น่ะ
ลุงย่าของน้องแดงก็ออกมาเดี๋ยวเพิ่นว่าเพิ่นลืม
ได้ถามปาก
เพิ่นลืม
<laughs> แม่น
ลุงย่านะบ่ลืม
แม่นมาลืมลงเพิ่นว่า
ลืมโดยย่านเนาะบัดนี้พี่น้อง
ก็ มันก็เพิ่นยอมได้ละวะเดี๋ยวนี้น่ะ
เอ้า ถือว่าได้แล้วบัดนี้เนาะ
เอา แม่นได้แล้วมีแต่ว่าเพิ่นเข้าไปเอาเครื่องที่ว่าอยู่เฮือนหั่น
แม่น
แล้วก็
มาฟังบ่าวเวียงว่าก่อนสบายดี้เด้อ
โอ
<laughs> เข้าไปเอาเครื่องอยู่เฮือนน่ะเพิ่นสิมาเฮ็ดนั่นมาเท
เนาะสบายดีเด้อ มาบ่ทันพี่น้องเอ้ย
เดี๋ยวสิขายในชวนโตอันที่ให้ที่คุยกันหั่น
ไปดีพี่น้อง ที่ว่าอันได้ชี้กันไว้แล้วตั้งแต่มื้อนั้นน่ะเนาะ
แม่น
สรุปแล้วได้ตามเป้าที่ว่า ได้ถ่ายคลิปไปก่อนหน้านั้นแหละมันเนาะแม่นบ่
แม่นแม่น
ฮะก็พอดีแล้วบัดนี้ถือว่าเรียบร้อยได้ขนาดใดทำนะ
เพราะว่ามันทางทีมงานเฮาแต่ละคนถ่ายมันมีหลักฐานเก็บตั้งแต่มื้อนั้นเด้
สบายดีบ่าวบอยเพิ่นมาทันบ่เช้านี้
โอ
ทัน
บ่ดิ้ ตั้งแต่ บ่ง่ายๆว่าตั้งแต่ปีที่แล้วนะ
แม่น
ตั้งแต่ปีที่แล้ว
มาฟังบ่าวเวียงเว้าเนาะ
ปีที่แล้วนี่เฮาก็คิดว่า
สบายดีเด้อบ่าวเวียงบ่าวโอลีป้า
โอ้ย
ไปดี
โอ้คือว่าหลายกล้องแท้ว่านี่
เจ้าบ่อยากดังบ่
ตั้งแต่ปีอัน
ไป ไปมาบ่ทันน้องแดงอะนะใช่ถามเจ้าก่อน
ที่แล้วได้เพราะว่าตอนแต่พ่อน้องแดงยังมันมีชีวิตอยู่กับเฮาก็จนได้มาลำหน้าเฮ็ดหน้าจนได้ปีหนึงเนาะ
แม่นได้ปีนี่เนาะปีกายนี่เนาะ
ปีกายนี่นะยังเดือทอดตะกร้าข่อยบ่ได้มาลำช่วยเรา
แม่น
บ่าวเวียงนี่เราบ่
ถือว่าอันทั้งอ้ายทั้งน้องเพิ่นก็พอใจแล้วบ่ในอันสิ่งที่ป้าบุญเพิ่นมาซี้ให้นี่เพราะว่าผู้ใหญ่สุดเด้เพิ่นเว้า
โยเพิ่นก็สิอันนั้นนะถ้าว่าบ่นั่นก็แม่นเรื่องมันสิบานปลายไปได้บัด
ไปฮอดเมืองฮอดแขวงบ่ได้เด้เนาะ
พอเฮาก็ได้อัน เว้าได้ซุมเฮาก็สิถ้าว่าเรื่องมันวิดบ้านถ้าบ้านเพิ่นบ่รับนี่ถ้าเฮาได้ขึ้นไปหาเจ้าหน้าที่นี่คือว่า ทางยูทูบเบอร์แต่ละคนก็สิบ่ยอมคือกัน
บ่ยอมบ่ลีก็เดือดวานเนี่ย
บ่าวโอลีก็บ่ยอมคือกันเนาะ
บ่ยอมแท้ๆ
เพราะว่า
บ่มันก็เป็นการเอาเปรียบเด็กน้อยนะถ้าบ่ได้ตามเป้า
เฮาก็ เว้าง่ายๆว่าเฮาก็บ่มีส่วนได้ส่วนเสียนำมันน้องแดงดอกหากแต่ว่าอยากเอาความถูกต้องซื่อ
โดย โดยเด้ตำรวจนะเรื่องนี้ฮอดตำรวจหรือว่านี่ คือสิบ่ฮอดตำรวจดอกแล้วว่าบาดนี้บ่ว่าเวียง
บ่ฮอดดอกมีแต่ถาใน
คือสิฮอดแต่อ้ายแต่น้องเฮา
ถ้าแต่ในบ้านได้ก็มาได้ก็มีแต่มาวัดแทกตัวนั้นได้ก็เพิ่นน่ะมื้อต่อไปก็เพิ่นสิโทรให้คนที่ว่ามาเบิ่งเมื่อวานนี้มาเบิ่ง
โอ้เพิ่น
แต่ถ้าเพิ่นบ่เอาเขาในพุ่นน้องแดงเราอยากแบ่งขายทางนี้ก็แล้วแต่หากแต่ว่าสิเฮ็ดใบตะดินแยกออกในสี่ไร่น่ะ
แยกออกให้เพิ่นเนาะ
แม่นแยกออกจะแยกออกตัวนี้ก็สิแยกออกต่างหากอีกเราอะ เขาเว้าอยู่เราเว้าแบบนี้
แยกไป
อันแยกบ่ให้มันร่วมกันหั้นนะสิขายได้จะขายแต่ตัวนั้นบัดนี้นะ
โอ้ก็ต้องแยกออกให้เพิ่นแล้วแปลว่าเพิ่นมันน้อยละเลยเพิ่นละเลยเอาปาดตัวนี้ตื้มใช้แม่นบ่
แม่น ว่าเมื่อวานนี่เพิ่นเว้าว่าเพิ่นอยากไล่เลาะทางมาซี่เด้พวกคนชื่อหั้นนะ
อ๋อ
ว่าถ้าเข้าไปในพุ่นก็คือเว้าแนะน้องแดงว่ามีคนสิขายหน้าอยู่พุ่นมีคนสิไปขายที่อยู่พุ่นน่ะอยากขายอยู่พี่ให้เมื่อจุบที่อยู่พุ่นหั้นนะ
โอ้แบบว่ากะเงินก็บ่ได้เอาไปใช้แม่นบ่
แม่น
เอาไป
แต่ถ้าว่าขายได้มือซื้อมือขายอยู่พุ่นก็ต้องเอาป้าบุญเมื่อเบิ่งอีกคือเก่า
ยูทูบเบอร์กับเมืองคือเก่า
แม่น
ว่าซั่นซะเนาะ
แบบว่าต้องเป็นนักทานนะ
คือไอ้จัวแล้วเว้าแล้วว่าจักหน่อยสิว่าข่อยนี่ขายเอาเงินน่ะไปเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่เบิดอยากได้ของหลาน
โดย
ขายหน้าซื้อหน้าแหละมันจังบ่มีข้อคอละหา
แม่น
ว่าซั่นซะเนาะ
เพราะว่าอยู่พุ่นลาวกับแบ่งดินเนี่ยให้น้องแดงปลูกเพื่อนต่างหากนี่ก็หลายเติบและสีช้ำบ่อนดุดนี่
เพิ่นสิเซ็นให้เลยบ่เพิ่นว่า
แม่น
แสดงว่าเราเป็นคนชัดเจนคนจริง
ก็สีช้ำบ่อนดุดนี่แหละสีช้ำบ่อนนั่นดุดเฮ็ดเทือนน้องแดงนี่แหละ
โอ้ยแน่เลยแล้วอันนี้เด้บ่าวเวียงชัยมีความเห็นนะได้ในพวกอันเสาพวกบล็อกพวกหยังนี่
ก็ตัวนี้นั่นตัวเสาตัวอย่างนี้มันได้ตั้งขึ้นไว้นี่ก็ไว้นี่ก็
แม่นบ่
เดี๋ยวจังว่ากันใหม่แต่ว่าเรื่องบล็อกน่ะบ่าวเวียงสิเอาไปถวายวัด
วัดใดน่ะ
วัดไหนที่ว่าเพิ่นขาดเพิ่นต้องการแหละ
ที่ว่าเพิ่นสร้างวัด
นี่นี่นี่เบาเลยมีอันนั้นอยู่
มีบ่
บ่อนนั้นเพราะว่าเพิ่นอยากได้ห้องน้ำ
บ่อนไหนวัดบ่
วัดน้องจ้อยจมอยากได้ห้องน้ำ
อ๋อ
ลองคุยกับผู้ใหญ่เบิ่งถ้าบางเทื่อเพิ่นอันนั้นเนาะ
โดย
เพิ่นแล้วก็อันนี้ก็แล้วแต่ผู้ใหญ่คือกันได้
โดย
โอ้สุดยอดเลย
สิคุยกับผู้ใหญ่เพิ่นอีกเทื่อนึงถ้าผู้ใหญ่เพิ่นว่า
ไอ้น้องยูทูบเบอร์เฮาบ่น่ะ
เห็นดีนำ
หลายแท้เนาะ
จังสิไปมอบให้ทางวัดต่อเพราะว่าถ้าน้องแดงแล้วสิสร้างอยู่พุ่นก็มีแต่ว่าผู้ใหญ่อยากจะสมทบทางนั้นก็มันเป็นคนละส่วนกันกับ
โอ้แม่น
แม่นแต่ละเจ้ามันสิบ่นั่น
โดย
เขาเฮ็ดเวียกแต่แบบนี้นะมันขึ้นอยู่กับผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่น
แม่นต้องละเอียดละออเนาะ
แม่น
โดยสรุปแล้วน้องแดงที่กลับมานี่อยู่บ่นี่มื้อนี้
มา ว่าจะคุยให้มันแล้วมื้อนี้หนึ่งมาเฮาก็สิบ่มีเวลา มานำเพิ่นตลอดเด้
อ๋อ
คือมื้อนี้ทุกอย่างต้องแล้วว่ามื้อนี้
ว่าแล้วหางยังแต่มื้อขายนะจังฮะมื้อนี้น่ะมีแต่ว่ามื้อ มาเซ็นใบแยกออกจากเขาซื่อ
ถ้าแต่ในบ้านมาแท้
เลยในบ้านมาเทศตอนนี้เคลียร์ให้จบซื่อ
เคลียร์ให้จบมื้อนี้เนาะ
เว้าง่ายๆซะเพิ่นสิแทกแล้วก็เซ็นใบกรรมสิทธิ์เนาะ
โดย
แยกออกจากกัน ซะก่อน เอ้า
ก็เลย
<laughs> เอาสบายดี
โดยสบายดีเด้อ
โดยสบายดีเด้อบ่าวเวียง
สบายดี
สบายดีทางน่ะ
สวัสดี
ห่วยว่าหยังจมหยังเดี๋ยวนี้ฮะ
สบายดีบ่าวคำไผ
โอ้ยเนาะ
โดยสบายดีเด้อทางนี้
มาแบบใหม่ชุ่มใหม่เจียงเห็นว่าได้โทรศัพท์
มาตอนไหนอะนะ
แม่น
ใหม่กะ
บ่ล้างเด้อล้างล้าง
เอ อต้องล่างได้แบบ
แม่นแม่น อ๋อโธ่
เป็นได้มาใหม่ตุ้มใหม่เสียงบ่เคยล่างเด้
ตอนนี้ก็ ขายข้าวใส่ได้นี่
บ่
แม่นบ่
เห็นบ่
ยังดีได้มีข่าวขายเนาะ
ดี เอ้าเดือน 9เดือน10มีข้าวขายเนาะเดี๋ยวค่อยแหละที่ได้หา
เอา ชาวนาเฮ็ดนาก็ต้องขายข้าวถ้าว่าบ่มีข้าวขายแห้งเต็กแล้วสิขายหยังจ้ะ
เดือน9เดือน10เดี๋ยวหมู่สิหาซื้อกินแล้วเพิ่นยังได้ขายอยู่
โหดได้ดิเนาะ
แม่น
เอา
ตอนนี้ทั้งด้านไอ้ตู้ซิดไปใช้ดิ
แนวมันบ่พอ
บ่ว่าเวียง
เพิ่นไปลงคลิป
โอ้เราว่าเพิ่นไปตามเรื่องเพราะว่าเพิ่นต้อง
เลย
มาแต่ตอนไหนนี่สมอชนีอยู่นี่
เป็น อันผู้นำเด้
บ่
แม่นแม่น
เพราะว่าเพิ่นผู้รู้จักความเลยเฮียนสูงแน่ว่าซั่นซะ
สบายดีเด้อทางน่ะแม่นผู้ใดจ้ะน่ะ
มีวิธีการ
ขึ้นมาทางข่อยอยู่เด้อ
สบายดีบ่าวหยังอันนั้น บ่แอนสบายดีบ่าวแอน
เห็นผู้สาวแน่บ่ได้ได้เบาแอนนี่เนาะ
โอ้ยโผล่มาทางนี้อีกบาทนี่เนาะข่อยจะตกมุกตกใจ้เบิด
<laughs> โอ
แปลกเลยเนาะมันก็เห็นมา
ถือว่าแต่ค่านะเนาะแต่ค่าที่เฮาว่าเฮาพากันย่างตั้งแต่มื้อแรกๆแม่นบ่
แม่นแม่น โดยตั้งแต่มือแรกคุณน่ะ
อ๋อ
มีคลิปเด้มีคลิปมีหยัง
เอาโอเคบัดนี้เดี๋ยวเบ้าลี่สิไปย่างก่อนเด้อ
โดย โดย
มันได้หน่อยนาทีนี่
โดยสบายดีเด้อ
<laughs> สวัสดี สวัสดีเด้อทางนั้นเด้อ
โดยสบายดีทั้งนี้
มาเพียง
บ่แม่นว่าเมียถ่าบ่หรือว่าจังใด
บ
คือว่าเห็นเมียมานำ
่ ลายตาแท้น่ะโทรศัพท์เจ้า
โอ้เอ้า
เห็นโพสต์ลงอยู่
แม่นย่านว่าหน่อยตายบ่เห็นทั่วถึงเด้แต่คนยัง
เนาะ
เอาสัมภาษณ์ว่าเวียงชัยนี่
หลาย
ถ่ายคนหล่อก่อน
นี่นะนี่เอาเข้า
คือน้อง
ใกล้ๆนี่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  นี่
ใกล้ๆหลายแล้วสิเห็นขี้สิว
เนาะ
เบิ่งแน่
แล้วพ่อ
เออ
ว่าโอลิเราอยากให้เจ้าอันนั้นคืออย่างนี้ได้จับไปให้
บอกแอน
ได้ชื่อโทรศัพท์น่ะ
ไปนะ
บ่แพงดอก
หมื่นปลาย
ประมาณนี้แหละ
อ๋อ ว่ามันเป็นรุ่นเดียวกับ
พี่น้องเนาะ
ตรงที่ว่าใช้อยู่เพื่อน
ผมบอกไพ่นะเนี่ย
ก็คืออันทางเบาลินี่ มาเมื่อนี้ก็บ่ทันเพิ่นดอกพี่น้องเอ้ยเนาะ บ่ทันเพิ่นดอก มากับ
เออคือว่ามีอ้ายฮักกันอย่างเนาะ
บ่ไปใช่แล้ว
ภรรยาพี่น้องเนาะ มาปะทะกับภรรยา แต่ว่าเราเอ้าสบายดีอยู่ผู้เดียวบ่จะเหงาบ่
น้องหักหลายคนแหละเรื่อง
มันบ่เหงาคอยให้เพิ่นถ่ายคลิปเด้
ค่อยเอานายท่านมานำได้มื้อนี้
ไอ้
สบายดีบ่าวอีสาน
บ่แอน
บ่แอนเนาะ
สบายดีพี่น้อง ส่งมามื้อนี้กับพ่ออันคนหล่อ
เอ้า สบายดี
พระเอกกับนางเอกบ่อันนี้บ่เขาจะย่อว่านางเอกวิวบ่ขึ้น
แม่น อยู่เจ้าก็บ่ขึ้นคือกันบ่
บ่ขึ้น
ค่อยก็บ่ขึ้น ยอมเลยถ่ายน้องแดงยังพอได้2-3,000นะ
พอแพ้เพิ่นบ่แหละ
จักเพิ่นไปไสเดี๋ยวนี้นะโทรหาเพิ่นอยู่บ่
มื้อนี้มายังนี่
มาเรื่องอันนั้นเด้เรื่องเอ้าสบายดีบ่บอย
บ่เป็นว่า สบายดี
ไปได้จะมาทันอยู่บ่เหตุการณ์
มาทันตอนเพิ่นปักหลัก
มาทันตอนเพิ่นปักหลัก
แม่นปักอันนั้นนะ
ไหม้บ่เห็นไหม้บ่
มันมีตัวใหม่แล้วก็ตัวเก่าแล้วนั่นแหละ
ไปเบิ่งนะพาข่อยไปเบิ่งแน่เออโอเค
ไป
ไปย่าง
เบิ่งแต่ใต้ห้องหนึ่งอะเนาะ
แม่นที่ว่าเพิ่นว่าปันกันไหม้แล้วนะ
ก็ใหม่
น้องใหญ่
บ่เวียงชัยนี่เป็นตาย่านแท้นี่บ่เวียงชัยนี่
ไปอยู่บ้านโคกแดง
ย่านแล้วยัง
สำนายก แต่ค่าใดแต่ค่าใดบอกเด้อที่ว่าเพิ่นปันให้ไหม้แล้วก็ตัว
บ่เก่านั่นแหละแต่ว่า ไป รักมัน
เพิ่นย้ายรักบ่
บ่ได้ย้ายหรอก
รักตัวที่ว่าเพิ่นให้วานนี่นะอยากเบิ่งให้
ถอดออกมาแล้ว
เพิ่นทอดแล้วบ่ ว่าน้อยๆหนึ่งเนาะ แต่ว่าเข้าเพิ่นก็งามพอควรนะนี่ แต่พุ่นบ่ได้นี่ คือยาวแท้บาดนี่ค่ะ บ่บ่อย
นะ
คือยาวแท้บาดนี่
ยาวที่สุดโอ้
นั่น
ก็กระทันนั่นแหละ
นี่ล่ะพี่น้องเอ้ยเนาะพลังแห่งโซเชียลแล้วก็พลังแห่งยูทูบเบอร์ เนาะถ้าบ่มียูทูบเบอร์ทุกคน ก็ น้องแดงน่าสิบ่ได้ได้พี่น้องเอ้ย ช่วยกันได้นี่ ต้องยกความดีความชอบให้หมดทุกคน ทั้งพี่ทั้งน้องผู้ที่มาเนาะ
นี่แหละให้นี่แหละ
เริ่มต้นได้ให้นี่บ่
แม่น เริ่มต้นแต่นี้
นี่บ่ลักฝังเศร้านี่บ่นี่
แม่น
อ๋อ
แต่จริงมันก็ต้องฝัง กับหลักนี้
โอ้สิให้ยาวไปนี่บ่
แม่นให้ยาว
จนสุดทางพุ
ฮอดทางฮอดต้นเสาไฟอยู่พุ่น
โอ้มันก็สุดยอดแล้ว ถือว่าโอเคนี่เนาะ
แม่นนี่ได้ลักที่เขาพังให้
ว่าง่ายแต่ให้นี่
แต่
เท่าไหร่
ให้นี่ไปพุ่น
โอ้ถ้าเราสิขายแล้วก็ต้อง อันตัดทางนี้ไว้ให้กับลงทางนั้นเนาะ สมมุติว่านะ มีผู้มาเบิ่งแล้วบ่บ่บ่อย
ยัง
ที่นานี่
แม่น
เว้าลิอยากได้อยู่ดอกแต่ว่ามัน เว้าเรื่องเงินคำกำแก้ว
อืม
ว่าซั่นซะ อันนี้ก็เจ้าของที่เพิ่นชื่อก็ท่านั่นพุ่นแล้วเนาะท่าเกี่ยวเข้าออกพุ่นแล้วเนาะ
แม่นทาเกี่ยวเขาออก
เพิ่นคือ
เพิ่นสิเฮ็ดใบแต่ดินก่อนเด้
โอ้เพิ่นคือ
ใบแต่ดินแยกออกกันวันนี้นะ
สิบ่ใจจืดใจดำปานนั้นหรอว่าสิมาไถนากันทิ่มเนาะ
แม่น
แม่นอยู่เด้อ
ทีแรกเพิ่นสิปักซำนี้บ่ แต่นี่ว่าหวาน เพิ่นต้นออกแล้วข้อยก็มาบ่ทันปานใดครับ
แม่นบ่แถวนี้บ่
แม่
บ่แม่นนะแถวกลางนี่
นี่เด้
แล้วเราไปกลางตัวนั้นบ่หรือว่า
นี่กลางนี่มั้ง
เออแม่นแถวๆนี้ล่ะ
นี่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  เพิ่นตัดเมื่อวาน
อยู่นี้
นี่
แล้วเราไปอยู่หัน
แม่ไปอยู่
อยู่กลางตัวนั้นอีกนี่
กลางตัวนั้น
มันแบบว่าคาบให้เลยนะเนาะ
นี่ประมาณนี้นี่เด็กเสายังอยู่ เมื่อวานนี้
ติด บัดนี้ได้เบิดคือเก่าว่าป้าบุญบ่เป็นผู้ตัดสิน
แม่นป้าบุญจนเสียง
ป้าบุญ
ป้าบุญจนเสียงดังเลยแหละ
ถ้าคิดว่าเราเป็นคนว่านั้นกันเนาะ
แม่น วันนี้เราให้สุดเลยเสาไฟพุ่น
จงใจนะป้าบุญนี่ที่เราจะเป็นคนดีนะ
แม่น
เราเพราะว่าเขาเข้าไปสัมผัสตลอดได้ป้าบุญนะ
อืม
ไปเทื่อใดแล้วก็ต้อนรับอย่างดีเนาะ
โดยโดยแม่
ไปเบิ่งไปต่อ อุ้ยเกือบขาด โอ้ยบ่จอยเอ้ย
เดือดขาดเป็นแล้วเนี่ย
ซื้อให้แน่
ใจก็บ่มีเงินคือกันเนาะ
<laughs>
ช่วงนี้จน
บ่าวบอสกับพ่อแพทย์ไปใช้นี่
ไป บ้านป้าลุงหยา
บ้านลุงหยาพ่อ
นี่ นี่แหละฮอดเสานี่
เออฮอดเสาตัวนี้ถือว่า กะชำนี่ละเฮาย่างตั้งแต่มื้อนั้นเนาะบ่าวจอยเนาะ
นะเด็กที่เสาหน้าเสาแม่นะ
ถือว่าตั้งแต่มื้อแรกๆหั่นนะ
นี่แหละที่เสา ฮอดเสานั่นที่เพิ่นตัดเอาสีไห้เด้
โอ้ ถือว่าสุดยอดเลย นี่ล่ะพี่น้องเอ้ยเนาะ
นี่แหละ
เปิดเผยความจริงแล้วบาดนี้
สีไห้จนสุดพูน
ว่ากว้างเติบได้นี่นะ
แม่น
สมมุติว่าเราเอาลงจากนี่จ้ะสักสองให้สมมุติว่า
แม่น
จงไว้ทางน่ะแล้วเอาลงทางนี้เนาะ
ตัดเลยเนาะ
แม่นก็กว้างดินกว้าง
แม่น
แต่เพิ่นสิขายเท่าไรแล้วเฮาก็ยังบ่ฮู้ได้
แม่น
เจ้าคือบ่ซื้อเอาบ่จ้อยเอา
บ่มีเงินบ่แม่นรถเพิ่นมาบ่
รถไถบ่เพิ่นเอาไป
แม่นเพิ่นไปขนของ
ของหยังอ่ะ
ของแม่ของน้องแดง
เนาะของแม่ของน้องแดงมีบ่
แม่นตะกี้เด้เพิ่นไปผาไว้เฮือนหลัง
เฮือนใหญ่บ่อยู่
แม่นเฮือนใหญ่เฮือนกกเฮือนเขา บ่แม่นดอกนะ
บ่แม่นดอกไปจ้า
ไป มึงนะ
เมื่อบัดนี้มันฮ้อนเนาะ
ฮ้อน ตัดมานี่ก็ได้กว้าง
แม่น
ตัดมาอีกไห้หนึง
เดี๋ยวนี้ค่อยเห็นบ่าวลอยเราก็ไปทำงานอยู่นั่นผู้เดียวนี่
แม่น
รอเสา สิ่งใดถ้าสมมุติว่าเพิ่นได้ยกให้น้องแดงขึ้นคือเก่าเฮาก็บ่ คาดแค้นและก็ FC เบิดสู่ผู้สู่คนก็บ่ให้ปักใจเครียดเนาะ
แม่น
บ่จ้อย
แม่นแม่น
คนเฮาเกิดมาการให้อภัยสิ่งที่ดีที่สุด
แม่นสิ่งที่ดีที่สุด
แบบบ่ต้องเครียดแค้นกันอย่างใหญ่หลวง
แม่น
พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวไปแล้วเนาะเพิ่นเอารถ มาสีเข้า อ้าว ລົດວີໂກ້ຄໍຍາວເນາະ. ເຮືອນນີ້ກໍຄືຊິປະໄວ້ແມ່ນບໍ່ນີ້?
ແມ່ນ.
ບໍ່ວ່າຈ້ອຍ
ປະໄວ້ກ່ອນ.
ບລັອກກັນເດ້.
ບລັອກກະຕູ້ວຽງວ່າຊິເອົາໄປທຳບໍລິຈາກວັດຊິຫຍັງນີ້ແຫຼະ ບໍ່ຮູ້ຄືກັນ.
ບໍ່ໃຫ້ບໍ່ເບົາຫຼີນະ?
ບໍ່ຮູ້ຄືກັນ ຕ້ອງຖາມເພິ່ນ.
ກ້ອນລະພັນມາຂາຍເບົາຫຼີເດີ.
ໂດຍ.
ເບົາຫຼີຊິເມືອກໍ່ຫ້ອງນອນໃນນັກໃນອື່ນນະ.
ແມ່ນ.
ເສົາເດ້ນີ້
ເສົາກະ
ຫົກຕົ້ນ ຫົກຕົ້ນນີ້ມັນ
ຊື້ຍາມນີ້ເຂົ້າກໍໄດ້ແມ່ນບໍ່ ບ່າວໂອລິ?
ໄດ້ແຫຼະ.
ເຂົ້າຍັງຂຽວຢູ່ເລີຍ ໄດ້ແລ້ວເຂົ້ານີ້ໄດ້.
ແມ່ນບໍ່?
ເອົ້າ ຄົນນັ້ນກໍຊື້ຕອນນີ້ເດ້.
ປໍ ໂທລະສັບໃໝ່ອີ່ຫຼີເດ້ນີ້. ສະບາຍດີ ສະບາຍດີ.
ບໍ່ວຽງຊິຂໍ
ເນາະ
ເຮັດ ຕັດ
ເຮັດຫຍັງ?
ຄລິບກ່ອນເດີ ຕັດຄລິບກ່ອນ.
ຖືວ່າຄວາມເດືອດກໍເບິດແລ້ວເນາະ.
ເບິດ.
ແຕ່ກຳລັງຈະກັບມາເດືອດອີກ.
ໂທຫາກັນແຕ່ເຊົ້າພຸ້ນ ເດືອດອີກ ເດືອດອີກແລ້ວວ່າ. ຖາມເບົາຫຼີມາ ຄວາມເດືອດເບິດເລື່ອງ.
ງໍ ມາດົນ
ພໍເບົາຫຼີມາຮອດ ເຢັນເລີຍ ຮອດບໍ່ເດືອດ.
ນັ້ນລະກໍດີຄືກັນເນາະ ມັນຈັ່ງບໍ່ວຸ່ນວາຍເນາະ.
ເຮົາກໍບໍ່ຢາກໃຫ້ມັນເດືອດຕະຫຼອດ.
ແມ່ນ.
ເປັນນຳໄດ້ໂທລະສັບໃໝ່ ກໍບໍ່ເດືອດ.
ແມ່ນແຫຼະ.
ກໍຍັງວ່າຂາຍເຂົ້າໃສ່ຢູ່ດຽວນີ້ຫາ
ລ້າງເດີ.
ຍັງວ່າອຸກໃຈຢູ່ ເຮັດຈັ່ງໃດເດ້ວະ
ຖ້າ
ມີເງິນມີຄຳນີ້ວະ.
ສົມມຸດວ່າເພິ່ນຍອມເພິ່ນຫຍັງກໍມີແຕ່ວ່າບໍ່ຢາກໃຫ້ຜູກໃຈແຄ້ນທາງ FC ກັນເນາະ.
ຊຳຊຸງ
ມີແຕ່ວ່າປ່ອຍເລື່ອງຂອງໃຜຂອງມັນບາດນີ້ ນ້ອງເພິ່ນກໍໃຫ້ມີຄວາມສຸກບາດນີ້
ໂດຍ.
ເນາະ.
A25
A25.
ຄົນພີ່ນ້ອງກັນນະ
ຕ່າງຄົນຕ່າງໄປ ຕ່າງຄົນຕ່າງຢູ່
ແມ່ນ ແມ່ນ.
ພຸ້ນລະບາດນີ້ ເວລາທີ່ເປັນເຄື່ອງພິສູດວ່າການ ຖ້າມີຜູ້ໃດເຈັບເປັນແລ້ວຊິຢ້ຽມກັນ ຊິຮັກແພງກັນນັ້ນ ແລ້ວແຕ່ບາດນີ້.
ຢາກໄດ້ລຸ້ນ
ເວົ້າວ່າຈົບແລ້ວນະ.
ເອົ້າ ໂອເຄເດີ ບາດນີ້ເບົາຫຼີໄປກໍໄດ້ນີ້.
ໂດຍ.
ເດີ
ເປັນໄດ້ໄປລໍເບິ່ງ.
ສະຫຼຸບແລ້ວຖ່າຍເບິ່ງ
ກວ້າງຫັ້ນແຫຼະເນາະ.
ກວ້າງຢູ່ບໍ່?
ຖືວ່າຊ່ຳມື້ນັ້ນ ຊ່ຳມື້ເຮົາພາ.
ເຈົ້າຊິມາຢູ່ບ້ານໂນນຍາງບໍ່?
ຂ້ອຍນຶກວ່າ
ບໍ່
ຢ່າໄປລໍເບິ່ງ ຢາກມາຢູ່ບ້ານໂນນຍາງ.
ບໍ່ດອກ ເບົາຫຼີນະ.
ໂດຍ.
ແບບວ່າມີຜູ້ຊິມາຊື້ບໍ່?
ມີຢູ່ມື້ວານນີ້ເດ້.
ເພິ່ນຢາກຊື້ເນາະ.
ແມ່ນ.
ໂອ້ ເທົ່າໃດອະ ເທົ່າໃດອະ?
ຮະ?
ເທົ່າໃດຄິດວ່ານະ?
ເວົ້ານະ ພູດສະເພາະແຕ່ຕົວນັ້ນບໍ່?
ໂດຍ.
ຄືວ່າແສນປາຍນີ້ແຫຼະ.
ປາຍມັນເທົ່າໃດບ່າວວຽງ?
ເງິນມາແຕ່ໃສຊື້?
ຍັງບໍ່ແນ່ນອນ ເຫັນເພິ່ນເວົ້າ.
ຄຳວ່າປາຍນີ້
ເຈົ້າຄືບໍ່ຊື້ໄວ້ຕຸ?
ເນາະ ແມ່ນບໍ່?
ມັນ
101,000 ນີ້
ບ່ອນ
ຄ່າຫາລົງມານີ້
ຢູ່ໜ້າ
ປາຍ ຄ່າຫາຂຶ້ນໄປນີ້ເອີ້ນວ່າ
ອໍ ບໍ່ໄກນາເນາະ.
ຍັງບາດນີ້ບໍ່ ມັນກາຍປາຍເນາະ.
ເບົາວຽງຢາກລົງຄລິບຕອນນີ້.
ໂດຍ ໂດຍ
ລົງຄລິບ
ເນາະ. ເອົາ ໂອເຄເດີ ຊະເດີ.
ລົງນີ້ລົງໄປຫຍັງ?
ຂໍອະນຸຍາດ ດຽວຊິກັບກ່ອນ.
ໂດຍ ໂດຍ ສະບາຍດີ ບ່າວວຽງ.
ກັບແລ້ວບໍ່?
ແມ່ນ ຂ້ອຍຊິກັບແລ້ວ.
ຊິພານາງເອກເພິ່ນກັບແລ້ວ.
ອໍ
ພານາງເອກໄປສີ່ຫ້າມື້ແລ້ວຕິ ຈະບໍ່ໄດ້ຫຼິ້ນນຳໝູ່ຕິ.
ແມ່ນ ແມ່ນ
ດຽວ
ມີທຸລະໄປກໍໄປ.
ພາລະກິດແລ້ວກ່ອນ ດຽວຊິພາທີມງານໄປອັນ ຫາກິນ ກິນເຂົ້າ ອັນ ຜັດກະເພົາເນາະ.
ເບົາຫຼີເລ້ຽງ
ໄດ້ ໄດ້ ບໍ່ຍາກດອກນາ.
ເບົາຫຼີເຂົ້າຜັດ.
ໂອເຄເດີທີມງານເດີ ສິ່ງໃດກໍຢູ່ດີມີແຮງ ສະບາຍດີເບິດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນ.
ຕະຫຼອດປອດໄພ.
ໂດຍ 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 ນີ້ລະພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ມາສຳພາດຄົນຊິເບິ່ງຮອດ 2 ນາທີຢູ່ບໍ່ເດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ໄປ ໂດຍ ໂດຍ
ລົດງາມເນາະ.
ມາເດີ ໄປໂປ້ໄປ.
ສະເພາະນາງເອກ
ໂດຍ ແລ້ວລະ.
ບໍ່ຖິ້ມກົ້ນເນາະ.
ໂອ້ຍ ແຕ່ລະເທື່ອກໍບໍ່ໄດ້ນຳດອກ ມີວຽກເລີຍນຳຈັກໜ່ອຍ.
ບໍ່
ມີວຽກເລີຍນຳຈັກໜ່ອຍ.
ມື້ນັ້ນເຮົາໄປໃນບ້ານນະ.
ໂອເຄພີ່ນ້ອງເນາະ ເຂົ້າມາ ມັນກະເບິດຄວາມເດືອດແລ້ວພີ່ນ້ອງ ແຕ່ບໍ່ເປັນຫຍັງ ກະດີໃຈນຳທີ່ເບິດຄວາມເດືອດ ທາງຍາດພີ່ນ້ອງເພິ່ນກະເຫັນດີນຳກັນ ເລື່ອງລາວຕ່າງໆກະຊິໄດ້ຈົບສິ້ນເນາະພີ່ນ້ອງ. ທາງເບົາລິກະຊິໄດ້ຂໍຕົວໄປເຮັດວຽກກ່ອນບັດນີ້ເນາະ ສາວນ້ຳເນາະ. ໄປເຮັດວຽກຕໍ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຮ້ອນແຮງ ອຸ້ຍ ຮ້ອນເຫຼືອເກີນ ຮ້ອນເຫຼືອເກີນ. ອ້າຍ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຮ້ອນເຫຼືອເກີນ ດຳເຫຼືອເກີນເນາະ ນີ້ກໍໄດ້. ໂອເຄພີ່ນ້ອງເນາະ ຂຶ້ນມາກໍໜ້າດຳແດ່ ແຕ່ວ່າຄວາມຈິງກໍບໍ່ໄດ້ດຳດອກເນາະ. ດຽວບ່າວລິກໍຊິໄດ້ຂໍຕົວກ່ອນບັດນີ້. ຝາກພີ່ນ້ອງເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ເດີພີ່ນ້ອງເນາະ ສູ້ໆແຫຼະ ເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ນ້ອງແດງນຳແດ່ ເພາະວ່າຢາກໃຫ້ເລື່ອງທຸກຢ່າງມັນຈົບໄປແຫຼະ. ການທີ່ວຸ່ນວາຍກັບພີ່ກັບນ້ອງຫຼາຍ ສຸດທ້າຍກໍເລື່ອງບໍ່ຮອດຕຳຫຼວດຕຳເລດອກພີ່ນ້ອງເອີຍ. ນີ້ການທີ່ ສົມມຸດວ່າເພິ່ນຍອມຄືນທີ່ດິນແບບນີ້ນີ້ ເຮົາກໍບໍ່ຕ້ອງຜູກໃຈເຈັບແຄ້ນເພິ່ນພີ່ນ້ອງເນາະ. ການທີ່ເຮົາໃຫ້ອະໄພ ໃຫ້ຫຍັງກໍບໍ່ສ່ຳໃຫ້ອະໄພພີ່ນ້ອງເນາະ. ການທີ່ທຳບຸນນີ້ ໃຫ້ຫຍັງກໍໃຫ້ອະໄພນີ້ ຄືຊິໄດ້ບຸນພີ່ນ້ອງເນາະ. ໃຫ້ອະໄພເພິ່ນພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ຈັ່ງໃດກໍລຸງກັບຫຼານ ນ້າບ່າວກັບຫຼານພີ່ນ້ອງເນາະ ຈັກມື້ໜຶ່ງເພິ່ນກໍຊິໄດ້ອາໄສກັນເນາະ. ບໍ່ອາໄສໜ້ອຍກໍອາໄສຫຼາຍ ຄົນເຮົາມັນກໍຕ້ອງນຳກິນເລືອດກັນຕະຫຼອດຫັ້ນແຫຼະພີ່ນ້ອງ. ໂອເຄພີ່ນ້ອງ ຈັ່ງໃດກໍໄປຕິດຕາມເບົາລີນີ້ເດີພີ່ນ້ອງເນາະ. ເບົາລີຂໍຕົວກ່ອນພີ່ນ້ອງ ສະບາຍດີ.